អង្គុយទៅអីអូន ខ្ញុំនឹកដល់ពូម៉ាក់នៅក្នុងសាលារៀន ហើយខ្ញុំពេលខ្ញុំថតរូបខ្ញុំនឹកដល់ពូម៉ាក់ខ្ញុំនៅសាលារៀន
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
เอาละค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูมีนักเรียนใหม่มาแนะนำนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเดี๋ยวเรามารู้จักกับเพื่อนใหม่กันก่อน เชิญเลยลูกเข้ามาค่ะ ลูกแนะนำตัวค่ะ พูดภาษาไทยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อรักษาครับ ผมมาจากกัมพูชาครับ
เพื่อนชื่อรักษานะคะ มาจากกัมพูชา ลูกไปนั่งที่ว่างเลยครับ
เฮ้ยเธอ เสาร์นี้ไปเที่ยวบ้านเรากันปะ
เออ ได้ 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 ไปกี่โมงดีอะ
ไปตั้งแต่เช้าเลย จะได้ทำอะไรกินด้วย เออ แต่ไปสามคนมันก็เหงานะ ชวนเด็กใหม่ไปด้วยดีปะ เออ ได้ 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 โอเค
ข้าวที่โรงเรียนเราอร่อยไหม
อร่อย ผมชอบมาก แล้วก็ผมก็ชอบข้าวด้วย
นี่พวกเธอ เสาร์นี้ไปเล่นน้ำที่บ้านฟาเดียกันไหม
บาย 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 ไปกี่โมงอะ
ไปประมาณ 8 โมงอะ ไว้เจอกันนะ
บาย บาย บาย
ฟาเดียจะมาเนี่ย เฮ้ยทุกคน ฟาเดียมาแล้วนั่นไง ฟาเดียอยู่ทางนี้ ฟาเดีย เอาไปเร็วกันทุกคน ไป ได้เลย
ถึงแล้ว ลำธารบ้านเราเนี่ย
อุ้ย น่าเล่นจังเลยอ่ะ
เออ ใช่ ใช่ ใช่
ผมหิวแล้ว ไปทำอะไรกินดีกว่า
ไปทำกินกันเลยดิ งั้นไปเลย ไปกันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบที่ทำอาหารกันก่อน
เย้ ได้ปลาเลย
มาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกตั้งกระทะใส่น้ำมัน เจียวกระเทียมให้เหลืองหอม แล้วก็ตอกไข่ลงไปสองลูกจุกๆ ปรุงรสตามใจชอบ น้ำตาลนิดเกลือหน่อยผัดให้หอม ที่สำคัญซอสปรุงรสอย่าให้ขาด สุดท้ายก็ใส่ผักเหลียงพระเอกของเราลงไปเลย กินคู่กับแกงส้มที่ทำจากเครื่องแกงส้มภาคใต้แท้ๆ หอมกะปิ พริกสดและเครื่องสมุนไพรจากเครื่องแกง ชวนน้ำลายแตกมาก ใส่เนื้อปลาที่จับมาสดๆ และใส่ผักออดิบ หรืออีกชื่อเรียกว่าทางออก รับรองอร่อยแน่นอน
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
ผัดผักเหลียงผัดกับไข่ อันนี้เรียกว่าแกงส้มปลาดุกผัดกับผักออก ลองชิมดูสิ
อร่อยมาก ผมชอบ
สนุกมากเลยอ่ะ กับข้าวก็อร่อยมากด้วย
ทีมนี้ใจดีกับผมมากเลย ผมกลับบ้านผมเล่าเรื่องให้แม่ฟังเลย
ពីរថ្ងៃទៀតសាលារៀនគេបើកហើយ យើងបានទៅជួបពួកម៉ាកយើងនៅសាលារៀនហើយ។
បាទ។